สวัสดีครับ ใครที่กำลังใช้สาย USB แบบเดิมๆอย่างเงี้ยนะครับ สายสีขาวมีความแข็งมาก ชาร์จก็ช้า ถ่ายโอนข้อมูลก็ไม่ได้ วันนี้แนะนำนะครับ สาย USB รุ่น U14 จาก dpower ตัวนี้เลยนะครับ สาย USB รุ่น U14 ตัวนี้นะครับ มีสีให้เลือก 3 สีนะครับ สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็แน่นอนเลยนะครับ รองรับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวเองได้สูงสุดถึง 2.5 แอมป์เลยนะครับ เราไปดูตัวจริงกันดีกว่านะครับ นี่ครับ สีแดง สีเขียว แล้วก็สีเหลืองครับ มีให้เลือกครบทั้ง 3 หัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือหัวแบบไมโคร USB นะครับ ตัวนี้ก็คือหัวแบบ Lightning สำหรับ iPhone นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือหัวชนิด Type C นะครับ สาย USB เส้นเนี้ย มีความนิ่มมากเลยนะครับ เนี่ยนิ่ม จัดเก็บง่ายนะครับ สายไม่พันกันนะครับ ไม่กินพื้นที่เลยนะครับ เวลาเราจัดเก็บอะไรต่างๆนะ มันนิ่มแบบนี้แต่มันมีความแข็งแรงนะครับ ทนต่อแรงดึง ทนต่อการพับการหักการงอนะครับ สายไม่พันกัน แล้วก็แน่นอนครับ เรื่องคุณสมบัติของการชาร์จด่วน 2.5 แอมป์แล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลได้ เราไปพิสูจน์กันดีกว่านะครับจะทดสอบสาย USB นะครับ เรื่องคุณสมบัติของการชาร์จด่วนก็ต้องมีอะแดปเตอร์ที่รองรับชาร์จด่วนแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ Super Charge ที่สามารถจ่ายไฟแบบ 5 โวลต์ 4.5 แอมป์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ USB meter นะครับ อันนี้ก็คือตัวความต้านทานที่เอาไว้ตรวจสอบนะครับ ไปลองเสียบไฟกัน นี่แล้วก็เสียบปลั๊กกันเลยนะครับ เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ ดูนะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่มีการส่งผ่านกระแสไฟฟ้ามานะครับ ทีนี้เราจะพิสูจน์ว่าสายเส้นนี้รองรับกระแสไฟฟ้าเท่าไหร่ ดูนี่นะครับ อันนี้แบบ 2 แอมป์ได้อยู่แล้ว อันนี้แบบ 1 แอมป์แน่นอนครับ สบายมากๆ ทีนี้ลองดูครับ นี่ รองรับถึง 2.9 แอมป์เลยนะครับ รองรับกระแสไฟไหลผ่านตัวเองถึง 2.9 แอมป์เลยนะครับ ในขณะที่ บนแพ็กเกจจิ้งเขาบอกว่ารองรับแค่ 2.5 นะครับ จริงๆเขาทำได้มากกว่านั้นนะครับ นี่ 2.9 แอมป์นะครับ ชัดเลยนะครับ สายเส้นนี้รองรับชาร์จด่วนแน่นอน การชาร์จด่วน เปรียบเสมือนท่อน้ำครับ อันนี้ก็เหมือนท่อน้ำใหญ่ๆ น้ำไหลได้สะดวก อันนี้ก็เหมือนกันครับ กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านได้สะดวกครับ เมื่อเราทดสอบกับเครื่องมือวัดแบบนี้แล้วนะครับเราไปลองเสียบชาร์จโทรศัพท์ดีกว่านะครับขึ้นชาร์จด่วนไหมขึ้นยังไงไปดูกันเลย อันนี้ก็คือโทรศัพท์ที่รองรับเรื่องของการชาร์จด่วนนะครับเสียบเลย เปิดสวิตช์ นี่ครับชาร์จด่วนปรากฏขึ้นมาทันทีเลยนะครับ นี่ แน่นอนเลยนะครับ U14 dpower รุ่น U14 นะครับตอบโจทย์ใครหลายๆคนแน่นอนนี่ครับ 2.5 แต่ทำได้จริงทำได้มากกว่า 2.5 นะครับสายเนี่ยมีความนุ่มนิ่มน่าใช้นะครับมีสีแบบโอ้โห น่าใช้มากเลยนะครับนุ่มนิ่มจัดเก็บง่ายครับไม่เปลืองพื้นที่เลยนะครับทนต่อการหักงอไม่มีอาการเรื่องของการพันกันนะครับ dpower ครับสวัสดีครับ